ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Angel DeathGame และในวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest Thailand
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。よし。
สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีงามมากๆเลยนะครับ ในการที่ One Punch Man เนี่ยมาเปิดอย่างเป็นทางการในเซิร์ฟเวอร์ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดเนี่ยที่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้นะครับ ก็รีบให้เข้ามารับของแจกของรางวัลกันได้เลยนะครับ และส่วนใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้นะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ ใช้รหัส Google ในการล็อกอิน รหัส Facebook ในการล็อกอิน หรือจะสมัคร ID ในเกมก็ได้นะครับผมเข้ามาเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแพ็คมือใหม่นะครับในการเติมเงินแค่
地獄の吹雪
35บาทนะครับผมจะได้รับเจ้าตัวฟูบุกิมานะครับสำหรับตัวฟูบุกิเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะครับณจุดนี้เพราะ
と言った方がわかる。
skill ของนางเนี่ยจะเป็น skill หมู่เลยนะครับผมซึ่งเอาไปเล่นเป็นตัวหลักผ่านด่านปั๊มเวลปั๊มเพชรได้นะครับผมต่อมายังมีกิจกรรมนะครับในการฝึกเป็นนินจานะครับได้รับตัว SSR นั่นก็คือเจ้าตัวโซนิกแต่สำหรับกิจกรรมนี้ต้องเล่นให้ครบ 7 วัน ภายในแต่ละวันจะมี quest ตามที่เขากำหนดนะครับให้เราได้เล่น เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เจ้าตัวโซนิกฟรีๆทำกิจกรรมตรงนี้ได้เลย ต่อมายังมีรายละเอียด login นะครับผม login ครั้งแรก login ในทุกๆวันจะได้รับของรางวัล จะเป็นตั๋วสุ่มหรือจะเป็นฮีโร่นะครับมีกรอบรูปมีเงิน10,000มีเหรียญตาอัปเกรด มีเหรียญตาชุด มีให้เลือกตัวฮีโร่ตัวละครอะไรทำนองนี้นะครับ ต่อมาก็ยังมีในเรื่องคู่มือนะครับผมเมื่อเลเวลเราอัปเกรดขึ้นนะครับ เราเองก็จะได้รับของรางวัลตามที่เขากำหนด ส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับ สามารถเข้ามาดูได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการอัญเชิญนะครับผมมือใหม่รับสูง รับสิทธิ์ส่วนลดบัตรอัญเชิญนะครับ เมื่อเราสุ่มแบบ 10 ตั๋วนะครับใน 2 ครั้งเนี่ยจะลด 20% ในการสุ่มนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการสุ่มตัวแบบ 10 ตั๋วนะครับผมใน 5 ครั้งจะได้รับเจ้าตัว SSR แบบสุ่ม อันนี้ผมไม่รู้ว่าสุ่ม 5 ตัว หรือว่าสุ่มกล่อง 10 ตั๋วแบบ 5 ครั้งถึงจะได้ SSR อันนี้ยังไม่ทราบนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำการ re ID กัน หรือเรียกง่ายๆว่าตามล่าหาตัวละครดีๆนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งใน ID นี้นะครับถ้า ID ของผม ID นี้เนี่ยไม่ได้ตัวดีๆนะครับผมเองก็จะไปสมัคร ID อื่น หรือเล่น ID อื่นนะครับเพื่อมาสุ่มหาตัวดีๆมาปั้นนั่นเอง เพราะตัวละครในเกมนี้เนี่ยบางตัวก็ดีบางตัวก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราเองจะมาสุ่มกัน ส่วนตัวที่ว่าดีเนี่ยจะมีด้วยกันประมาณไม่กี่ตัวนะครับอย่างแรกเลยก็จะมีทัตสึมากินะครับผมในส่วนตัวผมมองว่าดีมากนะครับเพราะว่า skill ของนางจะเป็น skill หมู่ ต่อมาจะเป็นอะตอมิกนะครับผมแล้วก็จะมีอาชูราคาบุโตะเนี่ยอันนี้ผมก็เห็นเขาเน้นเล่นเยอะนะแล้วก็มีราชาทะเลลึกมีจักรพรรดิเด็กนะครับผมที่เล่นกันอยู่นะตัวไหนเนี่ยที่ skill หมู่แล้ว damage มันแรงเนี่ยตัวนั้นน่ะดีนะครับราชาใต้ดินก็โอเคใช้ได้นะครับส่วนซูเปอร์ดาร์กไซด์ก็ใช้ได้นะแต่ตัวปุริปุริไพซอนเนอร์เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับวัคซีนแมนไม่ค่อยเห็นแทงท็อปไม่ค่อยเห็นนะครับระดับนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนตัว SR เนี่ยตัวดีๆเลยก็จะมีฟุบุกิครับโกลเด้นบอลมอสกิโตเกิลนะครับมีหน้ากากหวานแล้วก็เจ้าตัว EI นะครับผมตัวสำรองตัวนี้ที่แจกฟรีนะครับมันจะเป็น skill หมู่หรือ skill โจมตี3ตัวนะเท่าที่ผมทราบนะครับจะมีดีๆเลยแต่ถ้าเป็นระดับ rank R เนี่ยก็จะมีเจ้าตัวมูเมนไรเดอร์นะครับที่ผมมองว่าดีเลยนะเพราะมูเมนไรเดอร์เนี่ยมันจะมี buff นะครับในการเพิ่ม speed ของตัวละครของทีมเราจะได้โจมตีก่อนใครนั่นเองนะฮะส่วนไอการอัญเชิญธรรมดาอันนี้นะครับผมตัวที่ดีๆนะเท่าที่ผมมองก็น่าจะเป็นเมลซากาดราชาใต้ดินอาชูราคาบูโตะประมาณนี้นะครับผมส่วนระดับ N มันไม่ค่อยมีอะไรน่าปั้นนะแต่ถามว่าปั้นพวกระดับ N หรือพวกปีศาจตัวไหนดีๆก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับผมตัวโจรสลัดตัวนี้ครับ เพราะว่าการที่เราจะมาปั้นตัวปีศาจเนี่ยเราเอาไว้ไปลงดันเก็บเหรียญนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถมาปั้นกันได้อ่ะโอเคอันดับแรกเลยคือการซื้อตั๋วสุ่มกันก่อนตอนนี้ผมมีตั๋วสุ่มอยู่ที่11ตั๋วนะครับในการสุ่มครั้งแรกก็จะใช้แค่8ตั๋วเท่านั้นเพราะฉะนั้น เรากดสุ่ม8ตั๋วไปเลยนะครับผมไม่ต้องลีลาอะไรมากมายนะกดสุ่มดูครับ ตัวละครตัวแรก ได้มาเป็นฟูเนอร์รันครับผมระดับ R Hero Class C นะครับสายต่อสู้ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะโอเคมาเป็นเมา แทนแอปนะครับผมตัวนี้โอ้โหไอ้คางตูดนะตัวต่อไปครับแม่คราแมนนะ ปีศาจตัวนี้ก็ปั้นๆกันไปนะครับตัวต่อไปฮะโอ้โหมังกรดินนะฮะ นี่คือมังกรเหรอ มันคือตุ่นชัดๆนะครับบอกมังกรไม่น่าจะใช่นะ ตัวต่อไปครับโอ้โหได้ตัวซ้ำโอ้โหตัวซ้ำมา3ตัว What the fuck ได้ระดับ SR มา1คนครับเป็นตัวอะไรเอ่ย
王はいかなる相手でも決して手は抜かぬ。
โอ้โห Beast King ตัวนี้ถามว่าน่าปั้นไหมก็ได้อยู่นะเพราะว่ามันก็โจมตีหมู่3ตัวนะครับผมก็ถือว่าปั้นได้ไม่เสียหายนะฮะ ตัวต่อไปโอ้โหน้องปู มนุษย์ปูตัวน้อยช่างหงอยเหงานะครับผมและตัวสุดท้ายตบด้วยมังกรใต้ดินครับผมแต่คูปองเรายังไม่หมดนะครับเรายังมีอีก10คูปองนะครับในการสุ่มกาชาทั่วไปกดไปเลยฮะ โอ้โห ST นะครับผมได้รับคอมโบมาด้วยก็ดีนะครับก็ดีตัวต่อไปครับ นั่นแหละ N ล้วนๆครับหัวขโมยทะเลลึกนะจ๊ะตัวต่อมา
Z 字の解禁情報見たか？
บลับเขาให้ดีแพลตนะครับผมดีแพลตนะ แพลตแน่นอนแพลตเลยแหละเอาไปลงในทีมนี้คือแพลตเลย ตัวต่อมาบลับ ผู้รุกรานทะเลลึกนะฮะ ช้างน้อยอีกแล้วนะครับผมตัวต่อไปฮะ ซ้ำโอ้โหแล้วก็มีคามาคิรีน้องตะกแตนตำข้าวนะฮะ ตัวต่อไป SR ครับผมเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบตัวนี้คือตัว อ้าวดีเลยครับผมโกลเด้นบอล เป็นตัวละครที่กำลังตามหาอยู่พอสมควรฮะได้มาก็ถือว่าดีครับสำหรับเจ้าตัวโกลเด้นบอลนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถที่หลังกันนะ ตัวต่อไปก็ซ้ำๆทั้งนั้นเลยแล้วก็จบท้ายด้วยมนุษย์กบนะครับผมมนุษย์กบตัวน้อยนะโอ้โห จบท้ายได้ดีนะครับอย่างน้อยได้โกลเด้นบอลมาอยู่เพราะฉะนั้นก็เราต้องไปฟาร์ม เพชรนะครับผมฟาร์มคูปองมาเปิดอีกนะครับถ้าเราเปิดจนครบ5ครั้งเนี่ยเราเองก็จะได้รับ SSR นะครับผมในการที่เราจะได้เพชรหรือ ruby เนี่ยบอกเลยว่าได้ง่ายมากครับเกมนี้เล่นง่ายได้ง่ายครับผมเพราะว่ามันจะมีพวกภารกิจที่เราได้รับเพชรรวมไปถึงคูปองด้วยในการที่เราทำ quest หลัก quest รองแต่ละครั้งเนี่ยเราได้รับนะคูปองรับเพชรในแต่ละวันคือเยอะมากนะครับบอกเลยว่าเกมนี้แจกเยอะมากๆนะครับใครที่ยังไม่เคยลองเล่นลองเข้ามาโหลดเล่นดูนะครับส่วนใครที่เล่นมาจากเซิร์ฟจีนแล้วก็มาเล่นเซิร์ฟไทยกันดูนะครับเพราะว่ามันมีการแปลตัวอักษรเป็นภาษาไทยนั่นเองมันจะเล่นง่ายนะครับเปิดมา ID นี้ถือว่าเกลือนะแต่เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจ้าตัว Golden Ball กันนะครับสำหรับเจ้าตัว Golden Ball เนี่ย skill แรกของเขาเลยนะครับโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับสร้าง damage 100% พลังโจมตีบวกกับอีก10จุดไปส่วน skill ที่2นะครับเป็นท่าไม้ตายของเขานะครับหรือว่า skill ultimate นะฮะส่วนความสามารถก็คือโจมตีต่อเนื่อง5ครั้งนะครับผมต่อศัตรูทั้งทีมสร้าง damage 80% พลังโจมตีบวกไปเลยอีก10จุดมีโอกาส 100% นะครับที่จะทำให้ศัตรูเป้าหมายเนี่ยสุ่มติดนะครับผมบทขยี้2ทีนะครับแล้วก็ damage ที่เราจะได้รับเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองบอกเลยว่าได้ Golden Ball มานี่ก็ถือว่าโอเคนะแต่ในใจของผมคืออยากได้ทัตสึมากิและก็อะตอมิกนั่นเองนะครับถ้าได้ทัตสึมากิมาตัวหนึ่งหรืออะตอมิกนี่คือแบบโอ้โห ผมปั่นได้ยาวเลยนะไปได้เกือบ10ด่านนะบอกเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแบบดีมากและ damage มันแรงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองขอตัวไปฟาร์มคูปองและเพชรก่อนนะจ๊ะมาเรามาต่อกันดีกว่าครับผมตอนนี้ฟาร์มคูปองมาเป็น8คูปองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสุ่มครั้งต่อไปของเรานะครับต้องสุ่มให้ได้อะตอมิกนะขอจริงๆเลยนะ 1.3% อะตอมิกต้องออกนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมของผมนะฮะมีเจ้าตัว Golden Ball แล้วนะครับผมถ้าเราได้เจ้าตัวอะตอมิกมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โห แทบจะเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟได้เลยนะ จริงทำเป็นเล่นไปโอเคอัญเชิญ10ครั้งนะครับผมลดราคา 20% จัดไปครับได้10ตัวแต่เสียแค่8คูปองเท่านั้นตัวแรกครับออกมาเป็น แทงท็อปไทเกอร์อย่างน้อยไม่ได้ตัวซ้ำก็ยังดีนะครับผมตัวต่อไปฮะโอ้ตัวซ้ำครับแล้วก็ต่อมาเป็นเจ็ตไนท์กายครับผมเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับที่เราได้รับมาอีกหนึ่งตัว ตัวต่อไปครับอ้าว SR ครับผมสุดยอดสเตลอยอ๋อไอตัวพี่ชายนะครับผมไอตัวพี่ชายผมๆนี่ไงฟุกเคเกานะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยมาได้เยอะมากๆเลยนะฮะโอเคมา คามาอีกแล้วโอ้โหบันบันแมนนะฮะตัวต่อไป โอ้โห SR ครับผม Oh my god SSR ไม่โผล่เลยคุณผู้ชม
我々は数が増え
โอ้โหได้ปีศาจใต้ดินฮะ
よって地上をいただくことに。
ตัวละครตัวนี้ไม่เคยได้เล่นด้วยนะแต่ก็น่าจะดีอยู่พอสมควรนะครับถ้าเราเอาไปปั้นเป็นตัวฟาร์มเงินนะครับยังได้อยู่นะฮะตัวละคร10ตัวที่เราได้มาก็มีแค่ตัวใหม่อยู่ไม่กี่ตัวเองนะฮะผมมีเจ็ตไนท์กายครับผมฟุกเคเกานะครับมีแทงท็อปไทเกอร์บันบันแมนแล้วก็ปีศาจใต้ดินนะครับผมโอเคมี4คูปองตอนนี้นะครับผมอะตอมิกตัวนี้เราเปิดไม่ได้เพราะฉะนั้น อย่ารีรอช้า รี ID กันดีกว่านะครับ <laughs> แต่เอาเข้าจริงแล้วผมเองก็ขี้เกียจรี ID นะเพราะฉะนั้นผมเองก็อาจจะเล่นหลายๆรหัสนะครับผมรหัสนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราไปเล่นรหัสรองก็ได้อารมณ์ประมาณนั้นเพราะว่าเกมนี้มันเพชรมันแจกทุกวันอยู่แล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งในอนาคตเนี่ยมันจะมีตั๋วดำมาให้นะครับมันจะมีกาชากล่องใหม่เป็นตั๋วดำพิเศษนะครับซึ่งตัวละครลับต่อไปเนี่ยผมเดาๆดูน่าจะเป็นคิงนะมาให้เปิดสุ่มนะครับซึ่งไม่มั่นใจว่าจะมาเมื่อไหร่นะแต่น่าจะมีเจ้าตัวคิงตัวกาโร่นะครับผมตัวซิลเวอร์แฟงนะครับคุณปู่อะไรเงี้ยฮะมาอยู่ในกล่องดำเพราะฉะนั้นใครที่ได้ทีมดีแล้วนะครับผมได้ตัวละครดีแล้วก็อย่าลืมดองเพชรไว้ดองรูบี้ไว้เพื่อไปเก็บตั๋วสุ่มเป็นตั๋วดำนะครับซึ่งราคาตั๋วดำจะอยู่ที่ประมาณ250เพชรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมเอาของเซิร์ฟจีนมาเปิดให้ดูว่าราคาเท่าไหร่250หรือ220นี่แหละประมาณนี้นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปการเปิดกาชาก็ทิ้งไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อกันใน EP หน้าหรือคลิปหน้านะครับว่าคอนเทนต์หรือเนื้อหาจะเป็นอะไรยังไงถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ FanPage Angel DEATHGAME ด้วยสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะดูการ live stream สดเกมอื่นๆที่ไม่ใช่เกม ROV ไม่ใช่เกม PUBG สามารถเข้าไปดูใน live stream สดของ Facebook Gaming ได้นะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่มีกลุ่มพูดคุยข่าวสารก็อย่าลืมเข้ามาจอยกลุ่มผมได้นะครับเป็นกลุ่ม One Punch Man The Strongest Thailand นะครับในกลุ่มนี้จะมีผู้เล่นไทยต่างๆนานาอยู่ด้วยกันเยอะมากๆฮะตอนนี้เนี่ยสมาชิกทะลุมาแล้ว 9,000 กว่าคนฮะใครที่อยากเข้าสามารถเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะเปิดรับสมัครแอดมินกลุ่มอีกทีหนึ่งเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สุ่มได้ตัวละครตัวอะไรสามารถคอมเมนต์โชว์หรืออวดกันได้เลยในใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าผมเองจะเอาคอมเมนต์จากคลิปวิดีโอนี้ไปอ่านและตอบในคลิปวิดีโอหน้านั่นเองใครอยากจะถาม Q&A สามารถถามมาได้เลยนะครับ